App เครื่องวัดแสงนะครับเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับที่จะ save budget ของคุณนะครับในการซื้อตัวเครื่องวัดแสงครับถ้าตัวเครื่องวัดแสงดีๆเนี่ยค่อนข้างจะแพงนะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับทันสมัยนะครับคุณมีสามารถจะซื้อแอปที่เป็น สำหรับเอาไว้วัดแสงแล้วก็ซื้อตัวนี้ นะครับ ตัวเล็กนิดเดียวติดที่หัวกล้องโทรศัพท์ของคุณเนี่ยแหละครับแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยนะครับเป็นเครื่องวัดแสงนะครับ มันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไงเราเข้าไปชมเลยครับ โอเคครับพอเราเข้ามาที่แอป LUXI นะครับลองกดเข้ามาในแอปนะครับพอกดเข้ามาในแอปจะเห็นว่าตอนนี้กล้องตัวนี้มันยังไม่ได้ attach นะครับเข้าไปที่หน้าเลนส์ของกล้องนะครับเราใช้เลนส์ตอนนี้ผมใช้เลนส์ข้างหน้าเนี่ยนะครับถ้าเรา attach ตัวนี้เข้าไปนะฮะใส่เข้าไปที่ หน้าเลนส์ปุ๊บมันก็จะปรับมาเป็นหน้านี้ละใช่ไหมครับมันก็จะมีวิธี มันก็จะมีบอกใน basic นะครับถ้าคนที่ใช้ เครื่องวัดแสงอยู่ก็จะเข้าใจได้นะครับมันก็จะบอกใน basic ปกติทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราจะใช้เราว่าแค่กด hold อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะล็อก f-stop ให้ ISO อะไรต่ออะไรพวกนี้ให้นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับถ้าคุณจะใช้แอปนี้คุณต้อง calibrate ก่อน นะครับ โอเคผมเอานี้ออกมานะครับถ้าคุณไม่ calibrate ก่อนเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับคุณก็ต้อง calibrate วิธี calibrate ก็จะ complicate นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าคนที่ใช้เครื่องวัดแสงอยู่เป็นประจำเนี่ยก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีโน้ตอย่างหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะคุยกันมากไปกว่านี้ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชันตัวนี้มันใช้ได้สำหรับ iOS แล้วก็มัน ใช้ไม่สามารถใช้กับ Flash ได้นะครับถ้าคนที่ถ่ายภาพนิ่งอยู่นะครับคุณที่ถ่ายภาพนิ่งแล้วคิดว่า จะวัดแสงเหมือนเครื่องวัดแสงปกติที่เป็น unit ทั่วไปใช้วัดแฟลชด้วยอะไรพวกนี้ตัวนี้ยังไม่ work นะครับตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ คราวนี้ลองมาดูแอปอีกตัวนึงอันนี้เป็นแอป basic นะครับที่ติดมาเขานะครับเป็นแอปฟรีคราวนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นตัวที่ ผมแนะนำมากกว่านะครับน่าสนใจมากกว่าก็คือ Scene Meter 2 นะครับ Scene Meter 2 คือตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับคือเราจะต้องใส่ ตัวนี้เข้าไปข้างหน้าก่อนนะครับแล้วมันก็ จะถึงทำงานของมันนะครับ ได้ปกตินะครับโอเคคราวนี้เนี่ย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับคุณก็ จะต้องนะครับจะต้อง calibrate ก่อนทุกครั้งนะครับก่อนที่จะใช้ เครื่องวัดแสงตัวนี้นะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันสะดวกนะครับมันจะไม่แบบ 100% นะเท่าที่ผมเช็คมามันเอาถ้ามาเทียบกับเครื่องวัดแสงที่เป็น unit ที่ตัวหลายร้อยเนี่ย ค่ามันจะไม่ได้ 100%เท่ากันเป๊ะนะครับ แต่มันก็ใกล้เคียงนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็มีอะไรหลายอย่างให้เล่นได้นะครับ คุณสามารถจะเช็ค shutter speed aperture อะไรได้เยอะมากเลย แล้วอีกอันนึงที่ผมชอบก็คือว่า white balance นะครับ เห็นตรงมุมข้างบนนะครับ มันก็มีให้เราเช็ค white balance ได้นะครับ แล้วก็มีdetail อื่นๆอะไรมากมายนะครับ ที่เราสามารถจะทำได้นะครับ แต่เราไม่ลงรายละเอียดถึงว่าใช้เครื่องวัดแสงยังไงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ <laughs> คงจะคุยกันเป็นชั่วโมงเลยนะครับ มันต้องเรียนเหมือนเรียนใช้อุปกรณ์กล้องเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกี่ยวเครื่องวัดแสงคุณจะต้องมีความเข้าใจเรื่องกล้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ unit ตัวนี้มันจะดีตรงไหนครับ unit ตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือคุณนะครับสามารถที่จะนะครับ เอาไว้ใช้ทำงาน สมมุติคุณเป็น director คุณเป็นผู้กำกับเนี่ยนะครับ คุณเอาไว้ใช้ work กับทีมของคุณได้ คุณสามารถไปที่ location คุณเซตแสงได้ แล้วคุณสั่งทีมงานได้เลย คุณแค่เดินไปดูบอกเอ้ยตรงนี้สว่างไปเอาลงมา stop นึงหรืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยด้วยความสะดวกนะครับ คุณสามารถ work กับทีมงานได้โดยสะดวกมากเพราะมันเป็นมือถือแล้วก็ unit ตัวนี้มันก็เล็กนิดเดียวเอง คนที่ใช้เครื่องวัดแสงหรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องแสงเป็นประจำนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ เพราะว่าไม่แพงมากนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันผมก็แนะนำให้เป็นScene Meter 2 เลยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ คุณที่ต้องใช้เครื่องวัดแสงอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ดูhandy ดีนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ติดตัวง่ายโยนใส่ไว้ในลิ้นชักในรถก็ได้นะครับ ไปไหนก็ไม่มีวันลืมแน่นอนนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากช่วยส่งหัวใจดวงเล็ก ๆ มาด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยแชร์นะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe ใน YouTube Channel ก็ได้นะครับ ตามรายละเอียดข้างบนนะครับ หรือขอจอยเข้ามาใน Buddy Creation Private Group นะครับ ผมมีกลุ่มพิเศษที่เอาไว้คุยกันเกี่ยวกับงานสร้างวิดีโอโดยเฉพาะเลยนะครับ ขอจอยเข้ามาในกลุ่มข้างบนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ